ไก่พม่าที่น่ากลัวที่สุดนะครับ นะ สายเชิงอย่างผมเนี่ยผมก็ยังชอบเลยนะครับ แบบไหนครับไก่พม่าแบบไหน นะครับผมน่ากลัวและไม่อยากปะทะด้วยนะฮะ นะครับผมมาฟังกันนะครับว่าแบบไหนนะครับ นะมันก็คงจะสุดน่าดูนะฮะ หรืออาจจะธรรมดาสำหรับสายเชิงบางท่านนะครับแต่สายเชิงสำหรับผมเนี่ยผมจะกลัวพม่าแบบนี้นะครับผมหนึ่ง มีเหลี่ยมที่มี IQ และเหลี่ยมที่ฉลาด เวลาตีเนี่ยเขาจะ ขยับ สั้นนะครับไม่ใช่ล่อยาวๆเป็นยกไม่ใช่ครับ อันนั้นผมธรรมดา ไม่ได้คิดกลัวอะไรแบบนั้นนะครับ ล่อยาวๆเราตีจะว่าเราตีเขาก็ยังวิ่งเขาเราตีเขายังวิ่งอันนั้นผมยังไม่ชอบนะครับ ผมยังไม่กลัวนะครับไอ้ที่กลัวก็คือขยับสั้นๆ นะฮะมีหนึ่งมีชั้นเชิงที่ดี ไก่พม่านะมีชั้นเชิงที่ดี ผมเคยเจอมา มันขยับสั้นๆ นะฮะขยับพอเราล็อกคอปุ๊บหลุดคอปั๊บบินเลย บางทีปากไม่ใช้ด้วยใช้น้อยมาก บินแข้งเปล่าเยอะแล้วก็แข้งคมมากนะครับผมแข้งเปล่าเยอะและแม่น พอเรากำลังจะมุดเข้าหรือจะเข้าไปประกบหลังเนี่ยมันจะโยนแข้งเปล่ามาก่อนแหละ นะไก่พม่าที่น่ากลัวเนี่ยก็คือไอ้พวกที่แบบไม่ค่อยใช้ปาก กำลังจะมุดเข้าไปเดินโดน 2-3 ก่อนแหละถึงจะมุดเข้าไปในใต้ท้องมันได้อันดับแรกไปใต้ท้องก่อนแล้วก็ถอดจากใต้ท้องออกมาบางทีก็ยกล้อไปเลยบางทีก็ถอดจากใต้ท้องมาแล้วก็เข้าปีกไปพอเข้าปีกปุ๊บจะแลบหมุนออกอีกนะครับ นะหมุนออกก็ขึ้นมาอีกนะครับไอ้ความคมความแม่นเนี่ยมีในตัวนะครับ นะ ชั้นเชิงนี่สุดยอดมากนะครับถือว่าไก่พม่าที่เรากำลังจะประกบตีหลังเนี่ยก็วิ่งอีกวิ่งหมุนออกนะครับ เราจะได้ตีไม่ได้ตีอีกทีถ้าปากช้าไม่ได้ตีเขาแน่นอนนะฮะ นี่คือไก่พม่าที่น่ากลัวคือชั้นเชิงแบบเทพๆขยับ สั้นๆนะขยับสั้นๆหมุนซ้ายหมุนขวา ขยับสั้นๆแบบมันพยายามมันหวงตัวมันนะครับมันประมาณนั้น นะแล้วก็สอง นะ พม่าที่ ล็อกซ้ายขวาเก่งๆเขาเรียกว่าตีลูกชิดได้เราเข้าเชิงสนิทเนี่ยแล้วบิดคอนิดเดียวบิดคอนิดเดียว ได้สร้อยแก่แล้วบินเลย บางทีเราไปใกล้ๆเรากำลังไปประกบหลังเนี่ยบางทีบินขึ้นเลยก็มีไม่ต้องจิกไม่ต้องอะไรไก่พม่านะ บินขึ้นเฉยๆนี่แหละ ให้ห่างออก นะครับผม เขาเรียกว่า วงนอกเก่งนะครับวงนอกเก่ง ถ้าลูกชิดปุ๊บวงในเก่งอีกนะครับ ไก่เนี่ยมันจะแบ่งกันปกติเนี่ยไก่เชิงเนี่ยจะเก่งวงในไก่พม่าจะเก่งวงนอก วงนอกก็หมายความว่าถ้าเป็นมวยก็คือ จะเก่งศอกเก่งหมัด เก่งแข้งอะไรเงี้ยครับ เตะยาวอย่างเงี้ยนะครับผมแต่ถ้าไก่เชิงเนี่ยจะเก่งเข่า นะครับ จะเก่งเรื่องเข่าเรื่องลูกชิดอะนะครับผมแต่พม่าแบบนี้พม่าตัวนี้เก่งลูกชิดด้วย นะครับวงนอกเก่งแล้วนะครับวงนอกก็คือ เราจะหาทางไปตีตัวเนี่ยลำบากยากแล้วนะครับวงในเราเข้าได้เสร็จปุ๊บเนี่ยเรากำลังจะถ้าปากช้าไม่ทันอีกถ้าเรากำลังจะ หมุนประกบกัดหลังมันบิดคอมา บิดแบบพนัสนะครับเหมือนพม่าปนพนัสมา บิด เก่งมากเลยครับ เพราะว่าเราเป็นก๋อยเชิงง่อนคำว่าก๋อยเชิงง่อนเนี่ย มันไม่ได้เก่งเรื่องคอมากมายนะครับ ก๋อยเชิงง่อนเนี่ยถ้าตีพนัสร้อยเนี่ยไม่ได้ตีเขาเลยนะถ้าก๋อยเชิงง่อนเนี่ยนะครับไม่ได้เก่งเรื่องคอเยอะขนาดนั้นคอก็แค่แบบว่าไม่หลงไม่แงะหงายแค่นั้นนะครับ แต่ไม่ได้บิดเยอะถ้าบิดเยอะก็หลุดใช่ไหมล่ะก็ไม่ได้บิดเยอะ นะครับผมก็กำลังกลัวพม่าแบบนี้อยู่นะครับ กำลังว่านะถ้ามี เนี่ยวันนั้นเขาไม่ขายให้ผมนะครับถ้ามีผมซื้อผมอยากได้มาพัฒนาเหมือนกันนะครับผมจริงๆใจก็เชิงอยู่แล้วครับ นะสายเชิงชอบเชิงเป็น นะครับผมพ่อพันธุ์ผมเนี่ย มีแต่ไก่เชิงทั้งนั้นนะครับที่ผมนำเข้ามาแพงๆแต่ไก่พม่าแบบนี้ น่ากลัวมากนะครับบิดซ้ายบิดขวาเก่งขยับชิ่งได้เอาปีกออกได้แข้งคมๆ ตีแม่นๆนะครับ มันเป็นไก่พม่าที่แบบ ไม่อยากเจอไม่อยากจะเจอด้วยเลยนะครับผมแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งนะครับ อย่างที่สาม กระดูกโครงสร้างดีๆ หมายความว่าเราตีทีไรก็ไม่อยู่เราตีทีไรก็ไม่อยู่ จบเลยครับทีนี้ นะครับผม ชั้นเชิงดีแม่นคม ตีเขาเรียกว่าตีหัวล่างเป็นคือ บิดหัวซ้ายขวา เป็น ครับผม สาม คุย สาม สามนะครับ
จอดรออยู่ไปเลยก็
แข้ง
ยังมาถอยยังเดี๋ยวเอาไปแล้วภาพมาฟังเพลเลย เออเดี๋ยวจะโชว์ภาพเลยใส่มา
แป๊บนึงนะครับ สาม เรื่องของกระดูกโครงสร้างนะครับ เนี่ย ไก่พม่าก็แค่นี้แหละครับผมแข้งหน้าดี เขาเรียกว่า แข้งหน้าจัดไม่ใช้ปากแล้วก็แม่นคม บิดคอซ้ายขวาเก่งๆให้ไก่เชิงสู้ไม่ได้สักข้าง นะครับผมแล้วก็ มีลูกขยับเข้าปีกไม่ให้เข้ามีลูก เราไปชิดขยายออกเก่ง ก็ไม่มีอะไรนะแค่นี้แหละครับแต่มันก็ไม่ได้ตีเขาสักทีไงเราอะนะครับผมถ้าเจอแบบนี้ผมก็ อยากได้มาพัฒนาเลยแหละนะครับ นะเก่งเก่งอย่างนี้เก่งนะครับผม นะ ถามว่าที่ผมพูดมาเนี่ยไก่แบบนี้เนี่ย ก็มีแต่ไอ้พวกที่บิดคอซ้ายขวาเก่งๆกว่าเชิงเนี่ยยังไม่มีนะ ตอนนี้ผมว่าน่าพัฒนามากเลยนะครับพม่าแบบนี้ นะครับผมบิดคอซ้ายขวาเก่งหรือว่าใครเคยเห็นก็คอมเมนต์มาได้นะครับว่าเป็นตัวไหนชื่ออะไรนะครับผมไก่พม่าแบบนี้ผมอยู่ในสายเชิงผมก็ไม่ค่อยได้ตามพม่าเท่าไหร่แต่พอผมเอาไปตีแล้วเจอแบบนี้โอ้เหนื่อยนะฮะ ลุ้นเจ้าอย่างเดียวลุ้นเสมออย่างเดียวนะครับ โอเคนะครับนี่แหละครับที่กำลังหาข้อแก้ของสายเชิงเราผมกำลังหาว่าจะแก้ยังไงนี่นะครับผมช่วยกันครับช่วยกันหรือว่าใครรู้จักว่าพม่าแบบนี้อยู่ที่ไหนยังไงนะครับผมก็สนใจอยากจะพัฒนาเหมือนกันนะครับอยากจะได้มา พัฒนา เหมือนกันเนาะนะครับผม ถ้าเรามีไก่พม่าตีเชิงเก่งๆอยู่ในฟาร์มเราเนี่ยเราก็สามารถที่จะ คัดหาไก่ ก๋อยไก่เชิงเก่งๆของเราได้นะครับโอเคนะครับสวัสดีครับ